เตรียมลงไปกันแล้ว
งงจริง ชั้นหนึ่งเหรอ
รอด้วย ช่างภาพ
ขึ้นมาใหม่ฮะ
เดี๋ยวนายโทรตามเขาขึ้นมา
ต้องคอยรู้ให้มันเรียบๆมันชี้มันชี้
บัง บังบัง
มันชี้
บังยุ่งเลยนะ
เอาไปยืนใกล้ๆกันหน่อยอะบัง
อื มเหมือนจริงเนี่ย
เอาบังกันหลวงพ่อ
เหมือนจริงนะ
ไปคู่กันได้ไง
หลวงพ่อ วันนี้หล่อแบบ
แบบบังบัง
หล่อไม่เลิก
กินข้าวแล้วกินข้าวเลยผมยาก
หาข้าวกินก่อน
สวัสดีตอนเช้า
สวัสดีค่ะคนสวย
เจ๊ใส่อันนี้ไม่เป็นเลยพี่แก้ว
เฮ้อหล่อนหล่อนอ้อนผู้ชายเว้ยผู้ชายช่วยตั้งสองคนนะ
รับหน้ารับหลัง
คุณ คุณถนอม สามีเก่าสามีเก่าทั้งคู่เลย
ข้างหลังอ๋อ เออมีมีปากเป็นปากเลย
เมื่อแต่น้องน่ะไม่น้องก็ลืมดูไงน้องไปเช่าชุดมาไง
เอาเลย
น้องคิดว่ามันเป็นแบบรูดเอานี่แหละ ไอ้มันเป็นแบบตัด
แหมหล่อน
ไปเข้าห้องพอดีนะ
สามีคู่เลยนะ
ใส่
แม่น่ะเด็
ก่อนแม่
อ้อนผู้ชายทำให้
เออผู้หญิงผู้ชายผู้ชาย
นี่ผู้หญิงทั้งคู่ทั้งสาว
เออ
เอายาว ถ่ายวีโอ อ๋อค่ะ มางานนะ อันนี้คืออะไรข้าวต้มปลา
ต้มปลาพี่แก้ว แก้วต้มต้มปลา
จ้ะ งาม หิวข้าวหิวข้าวหิวข้าว
พี่แก้วส่งทุกช็อตเลย
มาอุดมไปด้วยขิง
มีอะไรเรา
อันนี้ต้นหอมผักช
มีของโปรด
ี
ไปพี่พวกเรา
เช้ากินอาหารนั้นนี่นางเอกของเรานะคะ นี่คือนางเอก
เอาสีไหนพี่แก้ว
นางเอกนางเอก
ไอ้สีเหลืองไหม
โอเค เดี๋ยวเอาเจ้าบ่าว แม่เจ้าสาวมาพูดผิด คุณนายสวยมากคนนี้ เจ้าบ่าวเจ้าสาวน่ารักมากๆ
แล้วคนกั้นออมนะคะคนสุดท้ายออมด้านใน
น่าจะ
คือตั้งขบวนสี่ห้าใช่ไหม
ตั้งขบวนใช่ตั้งขบวนเสร็จปั๊บก็เข้ามาสู่ขอ
ออกข้างนอกเลยไหมครับหรือว่าแค่ข้างหน้าแค่ตรงช่องช่องนี้
ช่องแต่ว่าเดินไปถึงนู่น
อ๋อถอยไปไปตั้งข้างนอกเลยแล้วก็เดินแห่ยาวเข้ามา
หน้าหน้าน้ำพุอ่ะ ไม่ไม่ไม่นอกมุกนะ
ไม่ถึงไม่ถึงข้างนอกแค่หน้าน้ำพุใช่ไหมครับ
จากหน้าน้ำพุแล้วก็เดินแห่เข้ามากั้นประตู
ครับ
กั้นประตูจืดแล้วก็เข้ามาส่งขันหมากข้างใน
เข้าประตูตรงนี้วนเข้ามา เข้าประตูนี้ใช่ไหมครับ
จ้ะ
ช่องสอง
ส่งสู่ขอรับตัวเจ้าสาว
ห้องไหนครับ
เห็นว่าจะเอาบันไดนี้
ตรงบันไดใช่ไหมครับ
จริงๆเขาเลือกได้หมดพี่ก็อยากรู้ว่าเขาอยากทำไมไม่เลือกตรงนี้จริงจริงเลยเลือกตรงนี้สวยกว่า
ได้ครับ ใช่ตรงนี้
อืมเดี๋ยวคุณเอาไปโบสถ์นะ เดี๋ยวเขาจะไปถึงบ่ายโมงพิธีเริ่มบ่ายโมง
ครับ
อันนี้ใบอะไรคะ
ครึ่งก็คือถ่ายรูปให้เสร็จเลย
ค่ะ
นี่
หน้า
ก่อน
เรียก
หน้าโบสถ์
ก่อนเริ่ม
ใบอะไรใบ
ก่อนเริ่มพิธี
มีใบเงินใบทองค่ะแล้ว
ก่อนเริ่มพิธีพอเสร็จปั๊บเขาจะมาทันที
อ๋อ
ก็ใบนาคค่ะ
เลยเพราะว่าไม่งั้นเขาแต่งหน้า
มันเป็นใบทองใบนาคเนาะ
ใช่ค่ะมีเงินมีทอง
ก็คือเสร็จปุ๊บ
ใช่
มูฟเลย
ค่ะ
มุกเลย
ใช่ครับ
ใช
ความหมา
เพราะว่าต้องเปลี่ยน
่
ยดีมงคลเนาะ
จ้ะ
ใช่ค่ะเป็นใบมงคล
จ้ะ ของนี้ก็คือส้มนะคะ ทุกอย่างมีความหมายหมดเลย ก็คือกล้วย
ไปแก้ว
เรา
ไหน
ไหนเจ้าสาวทำไมเรายังไม่เห็นเจ้าสาว
โอ้ตาเลย
ไหนอะ
ถ่ายรูปไปเยอะกันเลยรู้
เจ้าสาวกัน เขาเดินอยู่ข้างบน เจ้าสาวอยู่นี่ นี่เลย เจ้าสาวสวยมากๆ แล้วเจ้าสาว
เป็นพิธีกรค่ะคุณพ่อ
เออ เออ
คุณพ่อพลเอกโสพลสินพิพัฒน์ค่ะ
อ่าถูกถูก
แล้วก็คุณแม่วรภามาแล้วนะคะ
อ่าถูก
โอเค เดี๋ยวคุณพ่อกับคุณแม่ตำแหน่งที่นั่งค่ะ คุณแม่ค่ะ คุณแม่นั่งริมสุดฝั่งนี้ ครึ่งนี้จะเป็นของเรา
ครึ่งซ้าย
นะคะ ค่ะคุณฝั่งซ้ายใช่ค่ะ
หันหน้าเข้านี่นะ
แม่ แม่นั่งริมนะคะ แม่แล้วก็พ่อ
อืม
แล้วก็
เท่าแก่
เฒ่าแก่สองท่าน
โอเคโอเค
ก็เป็นภรรยา
แล้วซ้อมเท่าแก่ยัง
แล้วก็ท่านพันเอกประชุม
เท่าแก่ไปไหนเท่าแก่มานี่
เฮ้ย อันนี้นี่มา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 สุดามา
เท่าแก่เท่าแก่มาแล้วลูก
สุดามา
อ๋อนี่
เออนี่แหละ
จับ
แต่ผู้ชายอยู่นู่นนี่ผู้หญิงอยู่นี่
เท่าแก่เท่าแก่
เรียบร้อยแล้วคุณอาจะเป็นคนรับพานขันหมาก แล้วพิธีกรก็จะขอเชิญทุกคนขึ้นบนเวทีตำแหน่งที่นั่งฝั่งนี้เป็นของเราค่ะ แม่พ่อแล้วก็พี่สุดา แล้วก็เฒ่าแก่ท่านพันเอกพันเอกประชุม
ประมาณกี่โมง ตามเวลาป่ะ
นั่งตรงกลางเดี๋ยวนั่งตรงกลางเป็น